Lady Heat เด็กกินเป็นโคนพี่โคตรเศร้าอ่ะ พี่ไม่สนใจเลย
ก็ช่วยกันดิวะช่วยกันดิวะ ถ้ากูไม่
เดี๋ยวโหลดแป๊บ
ได้คิวกูไม่ยอม
โอ้ย
ถ้ากูไม่ได้คิวกูไม่ยอม กูไม่ได้คิวกูไม่ยอม
เฮ้ยตามมาตามมา
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเนี่ยมึงตะกัวเสือก
ไม่ได้คิวไม่ได้ยอมไม่ได้สนอุ้ย
เออ ยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมัน หลบฆ่ามันเลย
โอ้มา
ไอ้บอลน้อย
เอาพี่บอลเล่นด้วย
พี่มีรหัสพี่บอลแล้ว
ขาตัวดำปะกูรู้แล้วครับ
ขอแค่คอนโบนก็พอแล้ว
ดำฟ้าเขียว ระดับ ฟ้าเขียว โอ้วังมูด เออไม่ยาเรียกยาจากผม
ลุยมาตีมันตีมันตีมันเออกูได้ฆ่าบ๊ายบาย
เย้เลยค่ะ
กูได้ฆ่าเว้ย เพื่อนเข้ามาช่วยแล้วตัวแดงแมป ถอยก่อนเลยกูถอยก่อนกูได้เปรียบถอยก่อนได้เปรียบครับ
พี่ฆ่ามันมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่ามันต้องเริ่มด่านอื่นอยู่แล้ว
รู้อยู่ เออรู้อยู่
กำลังตื้นอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมียเมียเมียตื่น
ไม่น่าตื้นเลยตื้นแล้วตาย
เออ
เดี๋ยวกูจะปั้มให้ตายเลย
เก๊
เฮ้ยมันตามกูมามันตามกูมา
มีบุยดิ้งบุชา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งช่วยช่วย
เอ้ยอย่าทำมัน อย่าทำมัน ให้ตายสิ
เฮ้ยตัวเขียวใช่ไหมมาเนี่ยตัวเขียว มันอยู่นี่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 เอ้าไอ้เหี้ย
ตัวฟ้า อนุมัติที่โจมตีค่ะ
ช่วยกูด้วยเลื่อนเหลือกระจิตนิดเอง
เออลงไปดิเย็นตื้น
พี่ก็หลบตรงจุดดีถ้ามันอันตีอ่ะ
อย่าเพิ่งให้มันอันตีได้ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะหนีไปไหน เฮ้ยมันจะอันตีมันจะอันตีมันอันตีเรียบร้อยเราก็ฟันนี่มัน
ตายไปตัวนึงแล้วตายไปตัวนึงแล้วโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
นี่ไง
พี่รหัสผ่านผมผิดไม่
เรียบร้อย
ลืมรหัสผ่านตัวเอง
ตีมัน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 
มันจะตายแล้วเร็วจะตายแล้ว
ยิงเลยมันตีมันตี
ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย
ยังไม่ตาย
แค่ยัดเชี่ยยัด
ฉันยังไม่ตาย เขาชิงคือผู้ทำกันโรค
ง่ายไหม
ง่ายยากมากเหี้ยเอ้ย กูปวดหัว
ปวดหัวก็กิน